สวัสดีครับผมแมงทัพพู Channel นะฮะไปต่อกันเลยนะฮะอะไรแมง
สัมภาษณ์ได้ได้
มีอะไร มีครับมามาเอาเขาทำอะไรครับ
ครับผม อ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ครับแมงมีฟิล์มก็ต้องขอจบก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ได้โชค
เขาทำอะไรครับ
ไปถามเขาสิครับ
ไม่ได้ใส่แมสไม่ได้ใส่แมส้
เป็นยูทูบเบอร์ยังไงเนี่ย โอ
ไม่ได้ใส่แมส
ขอพรได้
นะฮะก็อ่าถวายพระเจ็ดสีนะฮะ
สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบย์บอยนะครับจากช่องแมงมีฟิล์มนะครับผมตาชาญตาชาญก็มาทักทายด้วยนะ
อืม
ไม่รู้ไปเจอป้าแตนไหมป้าแตนไหม
อยากจะไปหาค่ะ มาที่นี่ได้แรงศรัทธาจริง
ป้าแตนลุงพล แต่ลุงพลก็อาบน้ำอยู่
ครับผม
ป้าแตนก็อย่างนั้นแหละ
นะครับตาชาญก็บอกให้เจอป้าแตนก่อนเนาะนะครับป้าแตนลุงพลเนาะนะ
อืม
แตนก่อน
ครับผมอ่าไหนๆก็มาถึงถึงแล้วกกอกแล้วนะ
ไหนไหนก็มาแล้วถึงกกอกแล้วแต่ที่ถ้าหนาวแล้วก็มาเจอมาเจอลำแล้วก็อุ่นขึ้นเยอะเลยใช่ใช่
เอ้ยกรุงเทพไม่หนาวแล้วครับ
ๆ ไม่ใช่เท่าไหร่
ไม่หนาวเนาะนะครับแต่กกอกอากาศดีนะฮะนะครับเย็นๆนะครับหนาวๆเลยฮะ
แต่แต่เมื่อวานเมื่อวานจะหนาวเย็นกว่านี้แต่วันนี้ก็
อ่ะนะครับ ก็เป็นอันเสร็จพิธีเนาะนะครับผม
อ่าเจ็ดสีนะฮะเนาะ
ไปไปที่ลุงพลป้าแตน
นะครับผม ไปนะครับไปหน้าหน้าบ้านเลยครับ
ได้ใช่ไหมคะ
ครับผมผมมาแสงก่อนกลับเนาะ
ครับผม
นะครับไหนๆก็ได้มาแล้วนะครับ
หาลุงพลป้าแตนก่อนกลับนะเดี๋ยวลุงเขาก็มา ไม่ลุงเขาอาบน้ำ
อยู่อยู่ในบ้านนั่นแหละครับ เดี๋ยวออกมาเนาะนะครับวันนี้ก็มาเอามาไกลถึงกรุงเทพเนาะ
ครับ
อ่าได้เห็นพระเอกเนาะพระเอกนางเอกนะครับผม ราคาดีไหมราคาดีไหมอ่าอ่าบอกแป๊บเดียวเนาะนะครับ
อือฮึ
ที่ยังไม่ได้ทักทายทักทายคนเดียวแล้วมาก็จะเป็นคันรถนะ
เย็นเย็นเย็น วันนี้ไลฟ์สดอยู่เพิ่งลงไลฟ์เมื่อกี้จ้ะ
FC มา
FC มานะฮะเนาะก็
แล้วก็มารำถวายถึงนี่เลยนะครับ
ใช่ครับผมมาไม่ทัน
ไม่ไม่ใช่ใกล้ๆนะครับกรุงเทพนะครับผม
นะฮะ อ่า
เต็มจอเลยนะคะ มีมีเก็บเงินจอ
นั่งก่อนก็ได้นะครับเมื่อยไหมครับ
เปิดกล้องก็เห็นเลยใช่ไหมลุง วันนี้จะไม่อุดหนุนเสื้อผ้าป้าคำใสเหรอ ร้านนี้ค่ะ
ป้ามแต่เปิดร้านผ้านะครับผมเปิดร้านผ้า
ก็อุดหนุนหน่อยนะคะ
ก็รอฮะเขาบอกว่าเขาเข้ามาข้างในได้เลยนะครับเอานะครับนะ
เข้าข้างในนะครับผม
ลุงพลป้าแตนบอกเข้าไปข้างในได้เลยนะครับ
อ่า
นะ
อืมครับผม
นะครับมานะครับ
ออกไปข้างในแล้วนะฮะนะลุงพลป้าแตนก็ออกไปข้างใน เข้าไปข้างในไหม
ใช่ครับก็มี FC นะครับนะจะมาทักทายป้านะครับทางประธานลุงพลป้าแตนนะครับเรียกเข้าไปทางด้านในเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับอ่าลุงพลมาแล้วครับ
อ่า ไปแล้ว
เนี่ยเนี่ยที่มาเนี่ยตาชาญบอกลำได้ไงคนละท่านี่ลำเป๊ะเลย
แล้ว คุณบันทึกหมดแล้วใช่ไหม
มาแบบม่วนๆเลย
เขาบันทึกเป็นวิดีโอลงกันหมดแล้วใช่ไหม
ใช่เรียบร้อยแล้วค่ะ
อนุญาตเขาถ่ายเนาะ
อ่าอนุญาตแล้วค่ะ มาแล้วก็
ครับ
มาด้วยศรัทธาเอา
อืม
ลูกแก้วมาถวายปู่อะค่ะ
ครับ
อ่าน่ะวางอยู่ข้างหน้า
สาธุ
เป็นลูกหลานของ เป็นลูกหลานปู่
ที่มาเนี่ยลูกหลาน
ใช่ค่ะ
ครับ
มาเป็นพร้อม
ไปเอามาด้วยแรงศรัทธาจริง
ใช่ค่ะ เปิดเพลงปู่ก็น้ำตาจะไหล
อืมเพลงนะต้นอ้อใช่ไหม
คะ
เพลงต้นอ้อบอก
ของของของข่อยน้ำ
ครับ
ค่ะ
ก็ขอให้สมพรทุกคนเนาะ
ค่ะ ขอให้ลุง
ๆเก่ง
ขอให้ลุงกับป้าและครอบครัว
ครับ
ทุกคนร่มเย็นเป็นสุขนะคะ ทุกคนมาด้วยด้วยใจแล้วก็ด้วยแรงศรัทธา
ครับ
มาด้วยความหวังดี ความดีสู้ต่อไป
ครับ
สู้ต่อไปลูกไหนยุงลุงยกมือข้างนี้สิ
ตรงไหน
ลุงโอเค
ทางมือขวานะครับ
อย่างนี้โอเค
นะครับ อ๋อ
ครับ
ค่ะ
กินข้าวกันแล้วเนาะ
ค่ะขออนุญาตขออนุญาตไหว้เจ้าที่หน่อยค่ะ
ครับ ได้ครับ
ยังนะยังไม่ได้กินมาเนาะ
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปคู่คู่ลุงหน่อยเอามา
อ่า
ล่วง
มา FC FC มา FC
อ่านะครับถ่ายรูปที่ลึกเนาะครับ
ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกในสีนะ
ป้าไปไหนแล้วมันเข้าแล้ว
ถอยออกมาหน้าบ้านดีไหม
เออ
ออกมาหน้าบ้านเมื่อถอยหน่อย
ได้ไหมมันแคบไหม
มา
เอาหน้าบ้านไหมฮะ
หน้าบ้านหน้าบ้านนะฮะ
อ่าหน้าบ้านนี่ครับบริษัทมนโอมนี่
ลูกเราถอยหน่อย มาหน้าบ้านนะ
ลุง หน้านี่ครับ
ถ่ายหน้าบ้านนะครับเนาะ
หน้าบริษัทนี่แหละ
นี่ครับมนโอมนะสวยเนาะ
หน้าสวยกว่าครับ
นะฮะ
เชิญทางนี้ดีกว่าครับ
เรายูทูบเบอร์นะก็อยู่ข้างนอกกันนะครับ
นี่ค่ะ ตรงนี้ก็ได้และยืนได้เยอะ
หน้าบ้านเหมาะเลยครับผม สวยมากเลยครับ
เมื่อกี้เรียกลุงนี่เรียกพี่ละ
เอาเลยครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
ป้าอาบน้ำบอก
ย่าชี้ย่าชี้มาย่าชี้มา
เราตาม
รับเชิญรับเชิญ
ครับ
รับเชิญนะ
ว่าไป
ไม่ใช่ได้ที่ลุงตาชาญมา
ของเรากลุ่มสายบุญ
ถ่ายเลย
อ้าวถ่ายเลย
ถ่ายลุงเขาก็พอแล้วตามถ่าย
ครับ
อ้าว
ก็มาขอพรบ่อยๆแล้วกัน
มา
มาปีละครั้งก็ยังดี
มาสายบุญมาสายบุญมาดีค่ะ
ครับ
กว่าจะได้มาเลือดเอ๊ะเขาเรียกอะไรเหงื่อตก เหงื่อตก
ผ่านไปครับ
ไม่ลำลำเหงื่อตกลง
ครับ แต่อากาศก็ดีเนาะอากาศไม่ร้อน
ยังยังค่ะยังอ่ะยืนยืนสิยืนให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยหน่อยสิโอ้โห
ไม่เป็นระเบียบนะ
ก็เดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวถ่าย
อ่ะคุณติงมาดิ
เดี๋ยวถ่ายให้ก่อนไง
อ่าติงถ่ายอ่ะ
มาย่าชี้มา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 
อ่ะติงถ่ายแล้วแกก็มาด้วยสิติง
ครับ อันนี้ครับ
เอามาเอามาจ้า
เอามองกล้องอุ๊ยโทษโทษครับพี่
เอาเต็มกล้องยัง ถ้าถ้าพุงตรงไหนมีก็บอกด้วยนะ จะได้เก็บเก็บไว้
อันนี้ครับหนึ่ง
สวยสวยทุกคนครับ
หนึ่งสองสามค่ะแมว
สองสาม
ฮะอ๋อคณะเราก็คือสายบุญ
หนึ่งสอง
อ๋อมันเงียบ
ตาพูดเลยตาพูดเก่ง ตาพูดได้
พวกเราสายบุญ บ้านแสงธรรมมณีจันทร์สว่างค่ะ
เป็นติดตามอ่ะ
ติดตามกลุ่มลุงพลมาตั้งนานแล้ว
คนมาตั้งแต่แรก
แล้วก็ได้โอกาสมารำถวายปู่ปริจิตรก็คือตรงนี้ที่มาก็คือลูกหลานปู่หมดเลย
ลูกหลานทั้งหมดเลย หนึ่งสองสาม
นะ แล้วก็ทุกคน FC ก็สาธุก็นั่นแหละก็คือ ได้มีส่วนร่วมกับพวกเรา
อ๋อ
ใช่ไหมคะ
ครับผม
อ่ายกมือขึ้นโอ้โอเค
ชัยโยปีใหม่แล้ว
โอเค ทุกคน
เออเออ
ลุงพลต้องยกสูงๆหน่อยอ่ะหนึ่งสองสาม
ชัยโย
ชัยยะชัยยะชัยยะ
ชนะแล้ว
ครับ
ชนะแล้ว
อ่าครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ก็เป็นภาพ
โอเคนะฮะเป็นภาพที่ดีนะฮะ
ที่ดีนะครับผมนะก็ได้มาถ่ายรูปร่วมกันนะครับผม
ใช่ถ่ายรูปร่วมกันนะฮะเนาะอ่าโอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผม